อ่ากดเลย
ไหน กดดิเออเออ ใครเอาคิดบ้าง
อยู่ถ้าจะแคนเรา
สวัสดีครับ
ไม่ติดเล่นนะ
เอ้ยใช้สมาธิเว้ยไม่คุยมาก คนโหดเขาไม่คุยมาก เดี๋ยวให้คิดเปิดเดี๋ยวให้คิดเปิด
ห้องแอร์ห้องแอร์เร็ว
เดี๋ยวเราเปิดเอง
เปิดแล้วอดแตกเลย
เออเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
โอ้โหบีสองตัวบีสองตัวบีสองตัว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวนะ
แตกแตกแตกหนึ่งเออโทษโทษโทษ โอ
อ่า
้
เออวางเลยเร็ว
โอ้
วาง
เฮ้ยเรายิงไปสองอ่ะโอ้โหบีตัวหนึ่งมันอยู่บีมันอยู่บีวางเลย
ห้องเออะระวัง เอ้ย
เฮ้ยไม่ต้องวางแล้ว
ห้องห้อง ระวังห้องห้องไม้อะ
ฆ่าเลยไล่ฆ่าเลย วางต้องเป้าบอม
ห้องไม้ห้องไม้
ได้เลยมาแล้วโอ้โหอะไรวะเราอุตส่าห์ยิงไม่ต้องสองหัว
เออพอปะ
อาจจะโล
ดูใครที่หนึ่ง
ไปที่หนึ่ง
เฮ้ยพี่เดี๋ยวขอเคลียร์แท็กด้วยตอนวอลแคนอ่ะ
ที่สงครามหรือรถถัง
ผมไหนทัดอ่ะ
เออ
ห้องห้องไม้ตัวที่ ห้องไม้ตัว
หน้า
บีมีซี
หน้าเดี๋ยวเข้าไปวอลด้วย
ซีโฟนะ
สีไฟสีโฟนวางหมด
โอ้ตายโอ้อะไรวะ
ซีโร่อยู่ในโลกของคุณ
คุณครับ อยากฟังเพลงที่คุณจะฟังต่อไปนี้
มันที่ตาย
แบบไม่เสียค่าเน็ตหรือเปล่า
โอ้โหเอ็ม เจ็ด ทองเท่จริง
แค่รับสิทธิ์ผ่านดี แท็ก Music Infinite ที่เชื่อมโลกการฟังเพลงสตรีมมิ่งผ่าน
โลลิงเนี่ย
Music App เหล่านี้ ฟังฟรีแบบไม่เสียค่าเน็ต
แพ้อีกแล้ว
เพื่อลูกค้า ดี แท็ก เท่านั้น
พวกอัดเกมแบบสามร้อยหกสิบองศาได้ไหม
งั้นยิงเลย
เอ้ยเอาเว้ย
มาฝั่งนี้มามาเนี้ย
พวกอัดเกม
รอมันขึ้นรอ
มาเนี้ย
หกสามร้อยหกสิบองศา
มันขึ้นหลุมมานะ
บันไดบันไดอะระวังบันได
บันไดมาแล้ว
ห้องไม้ห้องไม้บันไดมา เล่นพกนั่งดีนิว
พกเปิดไหมเนี่ย โอ้โหที่หนึ่งที่หนึ่ง
ได้ต่อเมื่อใจถึงไม่ได้
ไม่แพ้ไม่แพ้ ต่อไปเราไม่แพ้
ยอมไม่ได้ หัวหน้าแฟนพี่โออยู่
มา วางไหนวะ โอ้โหโดน มันกำลังจะวางเอ้ยจะพูด
ไม่จบไม่รู้ว่า
โอ้โหพกบอม
โอ้ย
ไม่ทัน
นะแล้ว เอาเอาเนื้อกัน เฮ้ยเอาเว้ยได้มาวินนึงปะ แอดเวนเจอร์เอาเลย
New New เอเอเขาดักแล้วแหละตอนเนี้ย
ถึงไหมวะเปิดถึงไหม ไม่ถึงอะ
มา
ปลาทางบ้านเลย
สิบไปห้องห้อง L สิบไปห้อง L
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดให้
เปิดเลยห้อง A อ่ะเปิดเลยเปิดเลยห้อง A อ่ะ
โอเคโอ้ย เฮ้ยใครยิงเราโผล่ถังมันยิงถังว่ะ ตายเลย
วองกี่คนวะพี่ โอ้ว่างเดี๋ยวตามไป จบ
สวยลิฟสวยเอ้ยลิฟตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียว
โอ้โห
โอ้ย
ฟิวเลย
ตอนแรกมาอยากรอครับ เละเละ ว่าเละ
นี่ดูไงนี่เกิดวอลแคนจะดู
ยิงไม่หลับแล้ว
มามาเข้า A มาเลย มาเร็วๆเข้า A มาเร็ว
โอ้ยซีไฟ
โอ้ การบีไม่ได้อ่ะ เอ ไว เอ ไว อย่างกับ A ไว การ A นะ จะไปทางห้องกลาง
อ๋อเลย คนหล่อหน้าตาดี
ทำอะไรวะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เล่นอะไรกันวะเนี่ย
เล่นเล่นยิงลม
พี่
ลิฟอีกตัวเดียวลิฟ โอ้ย
โอ้ยแล้วมันกู้ตอนไหน
อ้าว
ไม่ได้ยินเสียงกู้เลย
พูดตอนไหนวะ
เฮ้ยพี่ พี่มารอรอผมหน่อยพี่พี่พี่ ไอพี่
ดีเจไปไหนวะ
ไอพี่
ดีเจไปไหนวะ
เอ้ยพี่ผมเปลี่ยนชื่อเป็นยังจะอีไตได้ปะ ได้ปะได้ปะยังจะอีไตเอ้ยเธอ ยังจะอีไตเดี๋ยวพิมพ์ไป
พี่อัดอยู่ไหม
เซิร์ฟเต็มมายี่สิบใช่ปะ เซิร์ฟยี่สิบใช่ปะ เดี๋ยวรีเซิร์ฟอยู่
โอ้ยใครก็ได้เอาคิดมาแลกหน่อยดิแลกกับอาร์ตอะ
งั้นเซิร์ฟมันเต็มว่ะเดี๋ยวกดรี เซิร์ฟโคตรแน่นเลยอะ เปลี่ยนเซิร์ฟ เฮ้ยไม่ต้องละเข้าได้ละ
โต โต ดูใส่ปียื่นหัวด่ะ
มาละ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำ
ไปในเรา ใครจะห้าม
มาหนักเลย
เอาคิดมาแลกเดี๋ยวจะให้เล่นกลอ่ะ มีมีมี มาละ อ๋อ โอ้ อัน
มันไม่ได้ใจไม่ใช่
เหนียวด้วย
ก็แป๊บทุกแคนเลยอะ บังแต่ฝีมือโหด <laughs> เล่นสองเอ้ยเล่นคิดดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ยัง เจอเนวัดดาวเดี๋ยวก่อน
นะชุดดาวทั้งแคนวอไหม
เจอเนวัดดาว
วอไหม วอไหมวอไหม วอที่พี่เอาแคนเพื่อนพี่มาแข่งอ่ะ
แต่เนี้ยไม่มี
มาดิ
น่าจะยังไม่มีประสบการณ์การวอ
ยุดดาวทั้งแคนนะ
แต่ไม่ใช่ว่ามันเล่นไม่เก่งนะ
เอาเอาพี่อาร์ม ยศดาวก็เอา
อ่ะอ่ะนะ อ่า ยุดดาวทั้งแคนนะ
ได้หมดได้หมด
มาเลยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแย่งอ่ะ
แกนเรานี่ได้หมดยอมแพ้ได้หมดอ่ะ ทำไมเขาเยอะกว่า
ก็ล่ะ
ใครจะเอาคิดนะเมื่อกี้ใครจะเอาคิด
นะเดี๋ยวผมก็หลุด
อะไร
พี่ลิฟเขาเป็นคนรักสงบเฮ้ยพี่อย่าไปกวนเขาเขาเป็นคนรักสงบ คนรักสงบ
มาเอาแล้วเอาแล้วเอาว่ะ
เขารักสงบ
แป๊บนึงแป๊บนึง
พี่ลีฟเขารักสงบอย่าไปยุ่งกับเขา
ใช่ใช่
อืมอืม จุฬาเจ็บจุง แล้วเดี๋ยวได้เจ็บจริง เอาห้องแอลไม่บอกเลยนะ
เอาเอาเอา
เขาบอก เขาบอกอย่าร้องนะ
ตายหลังหลังนะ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 อุ้ยน่ากลัวจังเลยจะมีเหล่ากันไหนอดแดกเลยกู
กระสุนหมด กระสุนหมด
ตัดสินหมด นี่โหลดครับ เออใครกดไลค์ให้ใจเย็น
ฮะฮะ นะ
พี่อามเขาไม่กล้าโหพี่อามพี่อามช่วยกดไลค์หน่อยเฮ้ยกดไลค์ไม่ใช่กดไลค์เอ้ย
คนเรา
นั่นแน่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 อดแดกโอ้โหเฮ้ยพี่ ยาวมา เออไม่ใช่ยาวไม่ใช่หลังเอมา
ยามียามียามี
หลังเอก็มี นี่ขับเร็วเปล่า เอ้า
อืม
ไม่บอกว่าเอมาเออมึงบอกมึงบอกแล้วนี่หว่า
อ่ะเอ๊ะบีมาบีมา
เออเอาอ้อกูมึนแดกอ้าวไปกันหมดเลยไอ้ห่า
ยาวที่รถอ่ะมีตัวนึง
ไปเติม ตังก่อน เติมเกม
เอาเลยพี่ อ้ายิงไม่ออก เฮ้ยพี่พี่พี่ขอเคลียร์แทงเลยขอเคลียร์ขอเคลียร์
เติมกลับมาอย่าพี่พาเขามาเล่นด้วย
นิวอย่าเล่นลูกกูแหละ
ขอเค คิด โนโบ โก เอามาเร็วมันสายทำไมเฮ้ยมึงเอาทำไมไปทำไมล่ะนะ
อย่ามาไปเติมไปเติมตังก่อนนะ
นี่แหละอันนี้แหละดีละ
โหพี่ลีฟอย่าเป็นนักโดเลยไก่โดปืนชอบไม่ชอบ เออรู้แล้วใน
ตรงกลางอ่ะเยอะกลางเยอะกลางเยอะ
ในให้เฝ้ากลางเหรอว่าไปแล้ว
บันไดอ่ะดูบันไดกำลัง
บันได L บันได L ไปเลย ถือปืนถือปืน
อือหือไปกันหมดเลย อ่าเห็นแล้ว โอ้โห เออ
มาเดี๋ยวเราเล่นเองมา
<laughs> ไม่มีฉาฉออาฉา นัดเดียวตายอ่ะ เกียร์แท็กมันก็นัดเดียวตายอยู่แล้วอ่ะ โอ้ห้อง L ห้อง L ห้อง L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  เดี๋ยวเคลียร์เองหนึ่งตัว
ใครกลับใครกลับมาใครกลับมา
แค่นุบนุบ อ้าวมันวิ่งอ้าวห้อง L จริงด้วยนะใช่ วายวายวาย
ยาว
วาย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  อดแดกมึงมึงมึงอดแดกไอ้สัตว์อดแดกอดแดก ไอ้พวกเด็กเด็กแดกเอ้ยอยู่อยู่ตรง L เอาดิเอามาดิเอามาดิเอามาดิมาดิไก่ก็ตายเนี่ยเนี่ยดูดิเนี่ยดูดิโอ้โห ไม่ดูพี่เป็นตัวอย่างพูดเล่น
ตรงเขาเรียกว่า L
<laughs> เฮ้ยพี่โอเอหน่อยอยากเล่นโอเอโค โอเอโค อยากเล่นอยากเล่น ปืนลายมันสวยอ่ะ อ้าวห้อง L มา ดาดาเซ ผมเนี่ยซิดโอเอเก่า
โอ้เล่นเต็มเลย
อะไรพวกเด็กดอกเล่นระเบิด
ยังโตยังโต
ห้อง L สองตัว
ตัวตัว
ห้อง L สองตัวห้อง L สองตัว
ตัว ตัวเปลี่ยนเลยหมดเลยมันมันไม่เปลี่ยนถ้าใครไม่เปลี่ยนเลยมันเปลี่ยน
L สอง
ไม่เปลี่ยนเลยมันมันไม่
เฮ้ยเดี๋ยวผมเล่นคลิปดีกว่าว่ะ
ไม่ถึงไม่เปลี่ยน
โอ้โหหนูได้ตังค์สามสิบห้าบาทเองที่โรงเรียนอ่ะ แต่ละห้าสิบบาทห้าสิบบาทเหลือร้อยตังค์
พี่ทิพย์ก็เติมทีละห้า
สี่พันเก้า
เฮ้ย L L L
สิบ
อืมหนูไม่ค่อยเติมอะเติมแค่สองครั้งเลย
เติมนี่
โอ้คนละหาตังค์ยาก อีกนาน
ขอตังค์ ก็เก็บ
โอ้เขาไม่เขาไม่
น่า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 พี่พี่ล่องนั่นน่ะ
เก็บไว้ละสิบบาทสิบบาท ห้าไว้ห้าสิบ
ล่องล่องล่องเอล่องเอล่องเอ
ก็ขอให้ยี่สิบถึงสิบเก็บสิบ
อืมเดี๋ยวนี้มันได้อาร์ลาวาแบบนี้ก็ได้
นะ
หนูก็ได้
เล่นทุกวัน
ใช่ หนูไม่ได้เล่นดีกว่าแหละเล่นไม่เสร็จ
โอ้โห
ห้ามปิดเกม
ทำเล่นเกมด้วย เขาบอกว่าเขาหนังโอ้โหเล่นอยู่เลย
รอซื้อในมา
เล่น
ทำไมเขาถึงห้ามอะ
เล่นบ้าง
เด็กมาเล่นกันเยอะ
ไอ้ไอ้หมูก็เล่นผู้ใหญ่เขาก็ไม่บ่น
แล้วเขารู้ได้ไงหนูไม่
ที่ผารู้เลย นี่แจ๋วบอก แต่ เจ๊แจ๋วของเขาก็ไม่บ่นเลย
อืมแต่ครูเขาบ่น
ไอ้แฟงมัน
บ่นมันไม่ได้บ่น
ฮะ ได้ได้ได้ มันมันต้องใช้สมาธิ
บ้านอะไร
โอ้ยพี่เดินไปทำไมเรานะ
พี่ทิพย์ก็เหมือนจะติด
บ้านแม่งรวยระเบิด
เวลาเล่นนะ
เอ้ย
โน้ตบุ๊กเท่าไหร่ โน้ตบุ๊ก
โอ้โห
เอาเอาเงินเท่าไหร่
รวยระเบิดแล้ว
นี่จะไปเล่นไหนเอาสอบไปสองหมื่น
หืม
ใครซื้อให้
ระเบิดมาสี่ห้าหกเจ็ดแปดลูก
มันก่อนก่อนให้ ซื้อคอม
มีหมื่น
ทำอะไรน่ะ
ตั้งตัวอยู่
กว่าบาท หมื่นกว่าบาทก็มี
โดดลงไปเลย
ว่า
มี เยอะแยะมันแล้วแต่รุ่นแต่ยี่ห้อ
อันแรกไหมอันนี้มันสองหมื่น
แพงตอนนั้นที่ซื้อมันออกใหม่
อืม เล่นดีๆละ แงะ
มันแพง
แม่งกินมาม่าสร้างนั่นเลย
ไม่เหลือหมื่นกว่าบาท
อันนี้มันอันนี้ออกไข่ โน้ตบุ๊กโคตรเล็กแต่ละ มันไม่สามารถได้เลยเปิดผิด
ก็ มันจะใหญ่มันจะใหญ่กว่า
กันแหละ
ข้อห้องกลางหนึ่งตัวแยกเชื่อมนะ มันแยกเชื่อมห้องกลางไม่ใช่ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วอยู่หลังเอจุกมาก
กินข้าวยังไง
แล้วทำไมในสี่ห้าหก
ยังจ้ะ เดี๋ยวกิน
เฮ้ยขอเคลียร์แท็กทองหน่อยดีขอแทนอ่ะยังเคลียร์หน่อยขอเคลียร์แท็กทองหน่อย โอ้ยเจ็ดทองไม่ไง เอา ที่นิวแม่งก็มี ขอในหน่อยขอในหน่อยใครก็ได้ ขอในหน่อยขอในหน่อย
ก็จอง
ไม่นานจ้ะ
มันเร็วกว่าคอมยายอีก
ดูราคา
ของร้านเลก็เคยอยู่นะแต่เครื่องแปดโคตรช้า เรียกเครื่องสายแล้วช้าแต่ตอนนี้เครื่องแปดช้าสุดแล้ว
ลินเปิดข่าวว่าดี
แล้วก็ ดูไม่ทัน
เอาแล้ว
หลุดเลยทีเดียว เออชื่อ
ห้องแอร์เจ็บหนัก
อ่าชื่อนี้เป็นหัวหน้าแก๊ง
ไม่ได้รักแคร์
ชื่อ
ก็ขอแคร์และต้องเปลี่ยนชื่อด้วย ตัวอย่างยังอ่อนเนี่ยต้องเปลี่ยนยังอ่อน
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ห้ามทะเลาะกัน หมดรายการ เล่นห้ามใช้หรือใช้ไมโครได้นะ ว่าอายุเท่าไหร่อ่ะใช้ตัวละครได้ไหมดูคล้ายเป็นที่ระดับ
เรื่องไหนอะไรเนี่ย
เนี่ยมมคนก็ป.